ผมมา
ครับก็ขอความสุขสวัสดีครั้งกับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปในการที่ผม
สำนักของพระอาจารย์ปี
ได้เดินทางนะครับลงมาจากยอดเขาพระหยกเขาแก้วนะครับตอนนี้ก็ จะเดินทางไปหาพระอาจารย์ปี ครับหรืออาจารย์ประสิทธิ์สุ จินโนนะครับเนาะที่ ทำอาณาจักรอยู่ด้านล่าง ด้านทิศตะวันออกนะครับ ติดกับถนนยุทธศาสตร์ด้านนี้นะครับผม ครับอันนี้ก็คืออาณาจักรของพระอาจารย์ปีนะครับหรือพระอาจารย์ประสิทธิ์ ท่านได้มา สร้าง ซื้อที่ตรงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบไร่ครับผมนะที่มาทำอาณาจักร ทำวัดขึ้นตรงนี้ครับอันนี้ก็คือพระอาจารย์ปีนะตอนนี้กำลังกวาดขยะขมักเขม้นเลยนะครับผมไปถึงก็ประมาณ เกือบสี่โมงเย็นแล้วนะครับเนาะ ตอนนี้ช่างก็กำลังทำศาลาใหญ่เลยนะครับมันกำลังเชื่อมกำลังทำศาลาใหญ่ก็มีเสียงดังผมก็เลยต้อง
พี่ชายผม พี่ชายผม ชื่ออินไง ครับผม
ใช้เสียงพากย์บ้างนะครับเนาะ
โอ้ยพดอยู่นี่เลยเนี่ยโอ้
อันนี้ก็ ทักถามตามอัธยาศัยนะครับเนาะผมก็ไปกราบ
ครับผมเดี๋ยวผมจะไปแล้วเดี๋ยวมาดูอาจารย์หน่อยเดียว
พระประธานภายในศาลา
มาดูโอ้โหพื้นที่ทำอย่างเจ๋วเลย
แล้วก็ เดินไปดูภาพบรรยากาศบริเวณรอบวัดที่ท่านพระอาจารย์ปีท่านได้ ได้มาสร้างใหม่นะครับเนาะ หลังจากที่ด้านบนก็ผมก็ไปดูไปชมมาแล้วนะครับเนาะ
อันนี้อะไร
ครับอันนี้ก็คือโยม แม่ชีนะครับก็มาทำเขานี่อันนี้เขาเรียกว่าบุษบก
บุษบก
นะครับ บุษบกที่จะเอาไป ติดตั้งที่นู้นบนยอดเขาแก้วนะครับที่พระหยกใหญ่นะบนเขานะครับ ตอนนี้ก็ ช่างกำลังติด พวก เขาเรียกว่าอะไรเพชรนินจินดาประมาณนะครับ เนี่ยเป็นเหมือนเพชรนี่นะครับเนาะติดตามติดเขาเรียกว่าบุษบก ครับ อันนี้ก็คือบริเวณรอบ วัดเราจะมีเป็นหินธรรมชาติครับเนาะเป็นหินธรรมชาติ ก็จะขุดออกมาเดี๋ยวจะมีน้ำไหลนะหน้าน้ำก็จะมีน้ำไหลมาสวยงามมากครับผมเนาะ ตอนนี้กำลังตกแต่งนะครับกำลังตกแต่งก็นี่มีสะพานเดินข้ามมีน้ำไหล ตรงนี้ก็จะสร้างเป็นศาลาใหญ่อีกนะครับ ถือว่าท่านพระอาจารย์ปีท่านก็เป็นนักปฏิบัตินะครับเนาะท่านเป็นพระนักปฏิบัติ
โอ้โห กำลังสวยเลย
ท่านจบพระอภิธรรม ท่านเรียนพระอภิธรรมท่านไปหลายสายนะครับไม่ว่าจะเป็นพม่าเขมร
อ้าวมาตั้งไว้นั่นแล้วจะมา เคยทำนี่
นะครับ
อยู่
บวชก็โอ้โหหลายพรรษาเลยนะครับเนาะบวชตั้งแต่ผมเป็นหนุ่มนะครับ ครับอันนี้ก็มีการผมก็
ผมขออนุญาตถ่ายคลิปอาจารย์
มานั่งท่านก็มานั่งมีการปฏิสันถานครับผมก็ไปกราบท่าน
โอ้ถ่ายดูสวยๆบรรยากาศไง โอ้โหอาจารย์มา
แล้วก็ก็นั่ง ปฏิสันถานกัน
ทำตรงนี้อย่าง ผมไม่รู้ว่าทำยังไง
ก็ไม่ไม่ไม่มากครับผม อันนี้ก็คือพระอาจารย์ปีนะครับเนาะท่านก็ มีการพูดคุย
โอ้โหร้อยห้าสิบไร่
ปฏิสันถานการต้อนรับท่านดีมากครับผมเนาะต้อนรับท่านก็ดีมาก การพูดคุยเป็นอัธยาศัยกันเองครับผม
กรุงเทพแต่กรุงเทพเขา จันทบุรีให้ออกโฉนดหนึ่งอำเภอ
หนึ่งอำเภอ
หนึ่งอำเภอโป่งน้ำร้อน เนี่ยถ้าผมออกได้แล้วโอ้โหมึงเอ้ย
อืม วัดหรือเปล่าเป็นวัดป่ะ
ไม่ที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 ่ไม่ลงสปก
อ๋อ
ที่เป็นปทห้าที่เป็นสคหนึ่งที่เป็นนทสามสามารถออกในอำเภอเนี่ย
โอ้โห
แต่ผมออกได้แล้วโอ้โหเพราะผมไม่ได้ไปลงแอร์เนี่ย
ครับอันนี้ก็
ที่ไหนยังเป็นปทห้า
จะคุยกันเรื่องที่ที่ท่านได้มีโอกาสได้มา
ขอ ถ่ายตรงนี้แป๊บนึงอะไรเนี่ยอาจารย์ทำอะไรตรงนี้สวย
โยมถวายบ้างซื้อบ้างประมาณนั้นนะครั้บแล้วก็ถือว่าท่านก็ได้มีอาณาจักรที่ใหญ่โต
โอ ยสวยมาก
หนึ่งร้อยห้าสิบไร่ครั้บผมอันนี้ก็เป็นจะเป็นบ่ออันนี้คือหินไม่แข็งครับผม
โอ ยหินไม่แข็งหินไม่แข็งอันนี้หินไม่แข็ง
ตรงนี้ก็จะเป็นคงจะเป็นบ่อน้ำบ่ออะไรประมาณนั้นนะครับนะเป็นหินสวยงามมากครับผมก็เลยทำ
แน่มีต้นนี้ด้วย
เป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวได้นะครับท่านจะสร้างเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เป็นอาณาจักรมีการปฏิบัติธรรมมี
จัดสถานให้สวยอาจารย์เอ้ยเป็นที่ท่องเที่ยวที่เนี้ยโอ้โห
อาศาลาใหญ่ขึ้นหลายหลังแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปทั้งหมดเลยนะครับเพราะผมรีบกลับด้วยนะครับ
ไม่ต้องห่วงเลยทีนี้ อย่างสวยเลย
เดี๋ยว ไปงวดหน้าผมก็คงจะถ่ายแบบขออนุญาตถ่าย แบบละเอียดละเอียดเลยนะครับเนาะ ตอนนี้ก็กำลังสร้างได้ประมาณ ห้าหก ปีนี่นะครับเนาะท่านก็สร้างเพิ่งสร้างได้ประมาณ ห้าหก ปี ก็ถือว่าได้ใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ครับผมอันนี้ก็คือรูปหลวงพ่อแก่นะครับรูปหลวงพ่อแก่ ก็จะมีอยู่หลายอย่างนะครับเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์การเคารพบูชาเผื่อญาติโยมก็มาหาไม่ขาดแล้วนะครับเนาะญาติโยม ท่านเป็นพระนักปฏิบัตินะครับปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับท่านเป็นสายนัก ก็เรียกว่า ท่านเรียนจบพระอภิธรรมนะครับพระอภิธรรม เอกเลยนะครับเนาะท่าน ไปเรียนหลายที่ไม่ว่าจะเป็นพม่าเขมร ท่านพูดภาษาเขมรได้เก่งมากครับผม อันนี้ก็คือเจ้าแม่ตะเคียนครับผมเนาะผมก็ไปลูบๆคำๆดูเขาทาแป้งเขาโพนหมดครับผม นะ จะไม่เจอเลขครับผมไม่เจอเลขนะ เออ คลิปนี้ก็ที่มันออกไปแล้วอะไรผมก็จำไม่ได้ครับผม ครับอันนี้ก็คือเจ้าแม่ตะเคียนต้นใหญ่มากครับผมต้นใหญ่ ครับอันนี้ก็จะเป็นที่พระอาจารย์ท่านก็จะทำเป็นร่องน้ำเป็นสระเป็นอะไรประมาณนั้นนะหินก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นธรรมชาติเองเลยครับ หินแบบนี้จะเป็นธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะครับเนาะ ถือว่า สวยงามมากครับผมเนาะ เป็นธรรมชาติจริงๆท่านได้ถือว่า ทำเลที่สร้างวัด เขาแก้วเหมาะมากครับผมเนาะ อันนี้ก็เป็นวัดเขาแก้วนะครับเป็นวัดเขาแก้วที่เป็นวัดโดยสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ขึ้นอยู่ตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีครับผม เนื้อที่ทั้งหมดตรงนี้ที่ ทั้งซื้อใหม่ทั้งญาติโยมถวายก็หนึ่งร้อยห้าสิบไร่นะครับ แล้วด้านหน้าที่ผมถ่ายทำคลิปงวดก่อนที่ขึ้นเขาแก้วนั่นก็อีกหลายไร่ครับผมเนาะด้านโน้นด้านทิศตะวันตก ด้านนี้คือด้านทิศตะวันออกนะครับติดถนนยุทธศาสตร์นะครับ ครับอันนี้ก็คือ ตรงนี้ก็จะเป็นลานธรรมลานปฏิบัตินะครับเนาะเป็นลานธรรมลานปฏิบัติสำหรับ อาจจะมีการจัดการปฏิบัติธรรมนะครับนะ ประมาณสิบวันประมาณนั้นไม่ว่าจะเป็นการ ให้ญาติโยมนะลูกศิษย์ลูกหาท่านก็จะ มาปฏิบัติปีนี้ก็ จะมีอยู่นะครับอาจจะเป็นโน่นคือเจดีย์พระหยกครับผมมองเห็นไกลๆ ครับจะเป็นบ่อน้ำสระน้ำเดี๋ยวก็จะมีน้ำขังน้ำอะไรหลายๆอย่างครับคงจะทำแบบสวยงามมากครับผม อันนี้ก็ ค่อยๆเริ่มครับเนาะค่อยๆเริ่มทำ ถือว่าเป็นหินที่สวยงามมากที่ขึ้นเองธรรมชาตินะลักษณะแบบนี้ ก็จะขุดเอาดินออกก็จะ เป็นแบบ วิจิตรการตานะครับ อันนี้ก็คือพระใหญ่ที่จะเป็นลานปฏิบัตินะครับมาเป็นพระประธานอยู่กลางแจ้ง สำหรับมี นักปฏิบัติก็จะมาปักกลดนะครับ จะมีลานปฏิบัติธรรม เป็นลักษณะแบบนี้ครับผมมี ต้นไม้ก็กำลังเป็นต้นเล็กๆอยู่นะครับ นี่ก็คือลานปฏิบัติธรรมนั่นก็จัดมาทุกปีนะครับปีนี้อาจจะเป็นเดือน คงจะเป็นพฤษภามิถุนาประมาณนั้นครับผมก็ เห็นท่านพูดให้ฟังอยู่แต่ก็ไม่ แต่ก็ลืมครับผม ครับอันนี้ก็เป็นจุด ริเริ่มนะครับใน การ ทำเขาเรียกว่าสถานที่ใหม่นะครับสถานที่ใหม่เนื้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบไร่ครับผม ท่านก็ปลูก วิหารหลายอย่างครับผมอันนี้ก็เป็นทาง ที่รอบเขาเลยนะครับเราสำหรับ ทางตัวนี้ท่านจะเกรดทำแบบรอบเขาแก้วเลยนะครับที่ผมเดินทางมา เส้นนี้รอบเขาเลยนะครับทางเส้นนี้ อีกเส้นนี้ก็จะออกไปถนนดำหรือถนนยุทธศาสตร์นะครับเนี่ยเส้นนี้ที่ผมจะเดินทางออก ไปถนนยุทธศาสตร์ก็จะไปทางเส้นนี้ครับผม ครับอันนี้ก็คือ ภาพอาณาจักรถ่ายโดยรวมโดยไกลนะครับก็ถือว่า แผนหรือแผนผัง งานในการสร้างสวยงามมากครับผมเป็น อยู่ในกรอบในแผนที่ว่า เป็นผังนะครับแล้วก็ผังผังแบบนะครับสวยงามมากครับผมเนาะการทำการเป็นจุด จะมีศาลาใหญ่ศาลาโรงธรรมหลายๆอย่างครับผมเนาะ ครับอันนี้ก็เป็นทางขึ้นเขาแก้วอีกทางหนึ่งแต่ยังทำไม่เสร็จครับผมเรายังทำไม่เสร็จกะว่าจะทำขึ้นไปคงจะมีสลิง อะไรขึ้นไปอีกประมาณนั้นนะครับตรงนี้ก็สร้างขึ้นไปนู้นยอดเขาจะอยู่ตรงโน้นมันจะมีเขาอีกทีหนึ่ง อาจจะใช้สลิงขึ้นไปอาจจะเป็นกระเช้าก็ได้นะขึ้นตรงนี้นะครับขึ้นไปหาพระยกใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือโครงการนะครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอความสุขสวัสดีครับผมเนาะไม่มีอะไรนะครับเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ผมก็จะรีบกลับไปงานศพพี่ชายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอความสุขสวัสดีครับผม